ก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง Porto no1 นะครับวันนี้ปอโต้ก็จะมาเล่น Roblox นะครับ map Blox Fruits นะครับวันนี้ก็จะมาล่าค่าหัวนะครับตอนนี้ค่าหัวผม หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะแล้วก็ไปลุยกัน ขออนุญาตเสียงขึ้นนะครับ มาคนหายเอ้า หายไปไหนกันน่ะ เขาหายไปไหนกันน่ะ เซิร์ฟนี้เหมือนจะไม่เจอใครเลย อ่า เจอแล้วผมเจอแล้ว เอาไหมเพื่อนโอโมจิซัดด้วย ทำอะไรอะเพื่อน มาดิเพื่อน เออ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  เอ้า เอาตายเลย โอ้เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่า โอ้คนเต็ม ขอเข้าร่วม เฮ้ยเซิร์ฟเต็มหมด โอเค ไปครับ ท่านผู้ชม เราย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับ เมื่อกี้โหโมจิตื่นโอ้ตายเลย โอเคครับได้ยินเสียงผลบิ๊กมัมเลยเมื่อกี้ มาขออนุญาตไปยุ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เอาเปล่าเพื่อน จะดาว จะตายหนึ่ง จะเปิด เฮ้ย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  skill อะไรอ่ะ แน่ผมหลบอ้าวโดน อึ๊บหลบ อ้าวโดนซะด้วย นั่นแน่ ฮึบ อุ้ยโดน ไม่โดนผมหรอก เหมือนมีตัวมายุ่งนะ โอ้ยจะตายอีกแล้ว มา เอ๊บ อ้าวเยอะเกินเยอะเกิน อึบอึบ อะ โดนเฉยอะ คอมโบ เอ้าเอ้าจะตายเอ้าอุ้ยจะตึงเกิน เออขึ้นฟ้าก่อนขึ้นขึ้นฟ้าก่อน ขึ้นฟ้าก่อนขึ้นฟ้าก่อน ขึ้นฟ้าแล้วก็ลงอย่างนี้ไงล่ะอ้า อ้า ไม่นะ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  ว้า Porto no1 ไม่อยู่แล้วเจ้า โอ้โอ้ผมตายโอ้ เจอแต่โป โอ้โห ค่าหัวสองล้านเจ็ด ไม่สู้ไม่ได้เลยวะ อ้าวโดนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมหมัดซุปเปอร์วีสองมัน โดนคอมโบ คอมโบมั่วซั่ว ว้าวหลบแบบดิจิตอลมาดิ มาดิ มาโดนด้วย ว้าวหลบทันวู้ คิดว่า โดนด้วย ล็อกหลบ เออเออเออ เอ้ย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  โอ้ยมันสวนกลับทีเดียวผมจะตายเลย โอ้มันตายโอ้ สู้ไม่ได้เลย อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ ล่าค่าหัวโอ้โห มันโปรละ มามามาขอสัก โอ้แล้วโดนไม่เต็มด้วย เอาโดนอีกแล้วเอาเอา เอาแล้วออกไม่ได้ด้วยเอาเอาโดนคอมโบตาย โอ้โหมันเล่นรอข้างล่างอย่างเดียวเอ้ยเพื่อนเอามันเอามันเอามัน เอามันเพื่อน เอามันดิ อย่าบอกว่า อย่าบอกว่ามันลุมอีกอะไม่เอานะเว้ย โดน มา โอ้ยโอ้ยโมจิโมจิ ว้าวผมขอโทษครับพี่ โมจิมาโกโกโกว่า มาดิ เอากดผิด โอ้ชิบหายละ เออ ไอตัวนี้ไอตัวนี้เก่งโอ้ไอตัวนี้เก่ง โอ้มันมันเล่นรออย่างเดียวเลยปุ่นความอย่างโกงอ่ะ โอ้ ไม่ทัน โอ้ยโดนด้วย อ้าวแล้วเข้าไปอยู่ได้ไงเนี่ย เอาไม่ใช่ละ มันล็อกได้ไงอ่ะ โอ้ตายแล้ว โอ้ดูดิมันมันยืนรออย่างเดียวเลย โดนอีกแล้วว้าว อ้าว อ้าวอ้าวเข้าไปโดนได้ไงเนี่ย เออเอามันเพื่อน เอาทำไมมาเกิดตรงนี้อ่ะเอ้า เอาสู้มันสู้มันเอามันดิเอออย่าไปยอม มาช่วยเราเพื่อน มามาดิ ไปไหนไปไหนจะไปไหนจะไปไหน ตึงเหรอตึงเหรอมาดิ เอามันเพื่อนเอามันเอามัน เอามันเอามันมัน ใส่มันเลยเพื่อน เออแล้วไอไอตัวนี้อยากโดน เอ้ยมังกรมังกรไม่ยุ่งไม่ยุ่งโทษทีครับพี่ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งกับมังกร เออเอามันเอามัน ใส่มันเลยพี่ ลูกพี่ใส่เลย เสร็จแล้วครับลูกพี่ เว้ยลูกพี่จะใส่ผมทำไมอ่ะเอามาดิ เอ้ยจะหนีไปไหนอ่ะ เอ้ยลูกพี่ หนีเหรอ เอามาดิ เอามาดิลูกพี่ เอ้ยเฮ้ยลูกพี่อย่าเอาผม ไม่โดน เอามันดิลูกพี่ลูกพี่อย่าเอาผมดิ เอาลูกพี่เอาผมทำไมอ่ะ สวยลูกพี่ลูกพี่สวยลูกพี่สวยลูกพี่สวยจัด ลูกพี่อย่างสวย เฮ้ยลูกพี่อย่าเอาผมลูกพี่ เอาเอาเอาโดนได้ไงอ่ะอุ้ยไม่ใช่ ผมวิ่งไปเฉยๆอ๋อไม่ใช่ ขอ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  จะหนีไปไหนอีกล่ะ โอ้ยหนีเก่งเนาะ เอามันลูกพี่เอามัน จับลูกพี่ หนีเหรอหนีเหรอหนีไปไหน ลูกพี่ลูกพี่ผมขอโทษลูกพี่ ลูกพี่ลูกพี่ผมขอลูกพี่ เอาเอาลูกพี่ลูกพี่อย่าเอาผมดิ เอา เอาลูกพี่มาเอาผมทำไม ลูกพี่ โอ้โห โอ้ลูกพี่ใจไม่กล้าเลยวะ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ขออนุญาตคอมโบนะมั่วๆนะครับ อ้าวเอ้ยสวยสวยสวยได้เข้าหัวแล้ว ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว ตามมาเด้ตามมาเด้ เฮ้ยใส่มันลูกพี่ใส่มันใส่ลูกพี่ สวย เดี๋ยวผมรอลูกพี่เอาเลยเอาเลยเอ้ยลูกพี่อยากเอาหู เออลูกพี่ลูกพี่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมาช่วยมาช่วย ไว้ไม่โดน สวยลูกพี่มันโดนมันโดนมันโดนลูกพี่ หลบ พี่เอาดิ ลูกพี่เอามันลูกพี่อย่าเอาผม เอามันดีลูกพี่ เอาลูกพี่ โดนด้วยมาดิ ไว้ไม่โดน เอ้ยโดนด้วย นี่ผมน่ะโดนเต็มเต็มเลย เออลูกพี่ลูกพี่จะต่อยผมทำไมอ่ะเอาลูกพี่ เอา เอาเอาเอาให้เต็มใจเลยเลยเออ โอ้ โอ้ งงจริงๆ ตอนแรกช่วยตอนนี้ไม่ช่วยโอ้โหงงจริงๆไม่เข้าใจ เอาเบา มาเอาจริงละ เอาจริงละมา หนีไปไหน มา มาดิ เออเอาเอาโมจิ อ้าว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  ไอ้อะเอ้ยตายอีกแล้วโอ้ มาขออีกสักตัวหนึ่ง ก่อนลาคลิป แล้วหนีกันไปอีก คือมันหนีกันไปตรงไหน เป้าหมาย จอห์นวิก ไป อะไรตรงนั้นน่ะจะน้องสาว วายไม่โดนวาย อ้าวตายอ้าว เอาโมจิอีกแล้ว ชื่อมันคุ้นๆกันน่ะ มันเล่นยากอ่ะ เออเอามันดิ ตาย เต็มเต็มเลยเอาเอาเข้าไปก็โดนเอาเอาเอา เฮ้ย อุ้ย ดูดิบนเขามีอะไรขายบ้าง โอ้คุณเสือไม่ขาย โอ้ ไม่ได้เอ้ยได้ได้หนึ่งคิวอยู่วันนี้ภารกิจสำเร็จนะครับตอนแรกว่าจะเอาไว้ สิบสิบคิวนะครับอันนี้หนึ่งคิวโอ้โหลา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ